ละครสั้นเรื่อง ข้าวแกงบูด ไปดูกันเลย นี่ลูก หยุดเล่นโทรศัพท์ได้แล้ว ไปช่วยแม่ขายของหน่อยสิ นี่ลูกเล่นโทรศัพท์จนนานมาก ถ้านานมากคงจะตาบอด ก็โถแม่อะ หนูยังเล่นไม่เสร็จเลย กี่ชั่วโมงแล้ว ยังเล่นนานอีกเหรอเนี่ย ก็โถแม่แป๊บนึง ไม่ปงไม่แป๊บละ ไปช่วยแม่ขายของ โถแม่ใจร้ายอะ โห เรียกแม่ใจร้ายแบบนี้ นี่ลูกไปช่วยขายของได้แล้ว เตรียมของไปไว้หน้าร้าน แม่จะขายข้าวราดแกง มานี่ โถแม่ใช้หนูไปช่วยแม่ขายของด้วยหรือเนี่ย ทำไมหนูต้องช่วยแม่ด้วยล่ะ แม่ก็ขายคนเดียวเองได้ โห้ยลูกนี่ วันเดียวก็พอ ช่วยแม่ขายของ ยกของเตรียมของไว้ในร้าน โห ดูสิ มาช่วยแม่ทำข้าวราดแกงหน่อยสิ เออ ก็ได้เหรอแม่อะ เนี่ย ให้หนูบังคับหนูทำ วันเดียวก็พอขายของที่นี่ แต่ลูกต้องทำอาหารช่วยแม่ด้วย แต่แม่เป็นคนเสิร์ฟ เออ ก็ได้ ดูก่อนสิลูกว่าคนเนี่ยจะมาเยอะหรือเปล่า มีไหมเนี่ย คนจะมาหรือเปล่าเนี่ย หนูจะไปรู้ไหมแม่ ว่ามีคนมาหรือเปล่า นั่นนะแม่ เห็นยืนอยู่เนี่ยสองคนนะ โอ้โห ยืนดูร้านขายอะไรซะแล้ว มาจ้า ข้าวราดแกงจ้า มีหลายกับข้าวเลยนะจ้า ไปนั่งที่โต๊ะได้เลย โอ้โห ไปนั่งสักไกล ทำไมไม่มาใกล้ร้านเนี่ย วันนี้รับอะไรดีคะ หนูเอาต้มจืดหนึ่งถ้วยนะคะ
หนูเอาอะไรวะ เอาแกงฟักทอง แกงฟักทองค่ะ
โอเค เอาอะไรอีกเพิ่มไหมคะ
แล้วก็เอาข้าวเปล่าสองจานนะคะ เอาแกงฟักทองหนึ่ง ก็แกงต้มจืดหนึ่งถ้วยนะคะ
โอเคจ้า นี่อะลูกสุดยอดจริงๆเลย วันนี้ก็มีคนมากันแล้ว
อร่อยจังเลยนะเนี่ย กินไปก็อร่อย อร่อยเหมือนร้านอื่นซะเลย เองของเองอร่อยไหม อร่อยสิจ๊ะ เหมือนร้านอื่นซะเลย เออ ร้านนี้ก็ดีจริงๆเลยนะเนี่ย แล้วพรุ่งนี้อย่ามากินอีกนะคะ เจ๊ครับ คิดตังค์ครับ เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ทั้งหมด 200 บาทจ้า
ฮะ นี่มันแพงเกินไปนะเจ๊ เจ๊ มันแพงเกินไป ฉันแค่สั่งน้อยนะ ทำไมมันถึง200 บาทนะคะ
ก็ของเจ๊มันแพงอะ หมูแพง ไปซื้อตลาดมา 400 กว่าบาท
โอ้เจ๊ต้องลดราคาได้แล้ว นี่มันเกินราคาร้านอื่นแล้วนะเจ๊ โอ้เจ๊ทำไมต้องขายแบบนี้ ทำไมขายเกินราคา ทำไมต้องถึง200 บาทนะคะ
เอาก็ของเจ๊มันแพงอะ
โอเคจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้เราไม่กินร้านนี้ดีกว่ามันแพง เราต้องไปกินร้านอื่นดีกว่า
แม่ ทำไมคนอื่นบอกว่าทำไมมันแพงล่ะ ทำไมแม่ต้องขายแพงซะด้วย ก็แม่ไปตลาดนะ มันหมูมันแพง โหแม่ หนูไปเข้าบ้านก่อนนะ เออ โอเค ไปไปไป เฮ้ย วันนี้อยากเล่นเกมดีกว่า ดูซีรีส์ดีกว่า เฮ้ย รอตั้งนาน 2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ ยังไม่มีคนมาอีก ลูกค้าก็มาคิวหนึ่ง เฮ้ย รอตั้งนาน วันนี้นี่ต้องขายดีๆซะแล้ว ว่าฉันเนี่ยขายดีซะแล้ว แต่เฮ้ย นอนหลับดีกว่า รอลูกค้า เจ๊ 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 ตื่นสิเจ๊ เจ๊ตื่นได้แล้ว หนูมาแล้ว หนูจะมากินร้านอาหารที่นี่ เอ๊ะ เจ๊ไม่ตื่น งั้นไปดีกว่า อุ๊ย เสียงใครมาเรียกเจ๊เจ๊เนี่ย อ้าว ลูกค้ามาแล้วเหรอเนี่ย มาเลยจ้า ข้าวแกงจ้า เลือกตามเมนู ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ โห เจ๊มีอะไรมั่งเนี่ย มีทุกเมนูเลยนะจ๊ะ ในกระดาษเนี่ยมีเยอะเลย มีต้มจืด ต้ม ต้มหมูเผ็ดๆนะจ๊ะ เลือกได้เลย แต่หนูเอาต้มจืดถุงหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาข้าวเปล่าหนึ่งถุง โอเคจ้า ทั้งหมด 100 บาทจ้า เฮ้อ ทำไมมันแพงล่ะ 100 บาท นี่เจ๊ขายเกินราคาแล้วนะเจ๊ เจ๊อยากได้ตังค์เยอะหรือไง ก็ของเจ๊หมูมันแพง ไปตลาดมามันหมูมันแพงที่สุด 400 กว่าบาท ถ้างั้นหนูไม่เอาดีกว่า เอาเฮ้ยนี่ ฉันใส่ถุงไปให้แล้วนะ นี่ไม่เอาเนาะ สั่งแล้วก็ต้องเอาสิ ทำไมต้องไปเนี่ย นี่ถึงตอนเช้าแล้วนะ ทำไมลูกฉันเนี่ยไม่เอาหมูแช่ตู้เย็น นี่อีลูกคนนี้เนี่ยไม่แช่ตู้เย็นยังไง ซื้อหมูตั้งแพงแล้วนะ เดี๋ยวจะไปดุลูกก่อนสิ ลูกมันทำอะไรเนี่ย นี่ลูกทำไมไม่เอาหมูแช่ตู้เย็นนะฮะ งั้นแม่โกรธแล้วนะ ไม่ใจดีด้วย อ้าว ก็หนูไม่รู้ คิดว่าแม่จะใส่ตู้เย็นไปแล้ว นี่ลูกนอนที่หลังก่อนแม่ ทำไมลูกต้องลืมด้วยฮะ ก็หนูลืมอะ งั้นแม่จะขายของบูดดีกว่า ฉันจะตั้งราคาเป็นเท่าไหร่ดี 10 บาทแล้วกัน เฮ้อ เมื่อวานก็ขายแพง แต่วันนี้ขาย 10 บาทดีกว่า อยากได้ถูกๆอะสิ เอ็งเรากินอาหารร้านนี้ดีกว่า เออ ใช่ใช่ใช่ เอาอะไรดีคะ มีหลายหลายรายการเลย แต่หนูเอาต้มจืด หนูเอาต้มฟักทองค่ะ แต่หนูเอาผัดกะเพราหมูค่ะ โอเค ทานนี่หรือทานบ้านคะ ทานนี่จ้ะ ไปนั่งได้เลยนะคะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ เดี๋ยววันหลังมากินใหม่นะคะ โอ้ย รสชาติหมาไม่แหลกเลย นั่นสิ เหมือนมันบูดแล้วนะเนี่ย กินไม่ไหวแล้วจะอ้วกเนี่ย สงสัยขายของบูดแน่ๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนื้อไก่ยุ่ยขนาดนี้ ตายตายตาย ขายได้ไงเนี่ย จานฉัน ฟองก็ขึ้นปุดๆเลยนะเนี่ย กินไม่ไหวแล้วจะอ้วกเนี่ย เอ๊ะ ฉันคิดออกแล้ว คุณป้าขายของบูดแน่ๆมั้งอะ กินเสร็จแล้ว เจ๊ สองจานเท่าไหร่คะ อ๋อ 50 บาทค่ะ เจ๊ เรามีเรื่องอะไรจะบอก เจ๊อะขายของบูด อะไรนะ ข้าวแกงบูด ฉันก็แค่ล้างจานไปแล้วนะ มันจะบูดได้ไงอะคุณลูกค้า เจ๊ก็ต้องดูหมูสิ ต้องดมหมูด้วย เพราะหมูอะมันบูดไปแล้ว เนื้อไก่ก็ยุ่ย ทั้งหมดข้าวบูดทั้งนั้นเลย แล้วก็กับข้าวก็บูด มันจะบูดได้ไงอะคุณลูกค้า มันไม่บูดหรอก ฉันแค่ล้างจานไปหลายอัน เจ๊ อย่างโง่ เจ๊ขายของบูด หนูกินหมูไปมันบูดอะเจ๊ เจ๊ไม่รู้เรื่องเหรอ ว่าเจ๊ขายของบูด ต่อไปอย่าให้เห็นอาหารแบบนี้อีก เข้าใจไหมคะเจ๊ ถ้าพูดจาแบบนี้วันหลังอย่ามาเข้าร้านฉันนะจ๊ะ ออกไปเลยไป โอ้ย ไม่ไหวแล้ว จะอ้วกแหละ เท่าไหร่คะเจ๊ทั้งหมด อ๋อ 70 บาทจ้ะ นี่เจ๊ มันบูดแล้ว กับข้าวทั้งหมดมันบูดแล้วนะจ๊ะ แต่ของฉันเนี่ยมีฟองขึ้นปุดๆ จริงอะ พูดเล่นใช่ไหมฮะ ไม่พูดเล่นหรอก งั้นไปแล้วนะ จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปไม่อยากกินร้านนี้แล้ว มันบูด เฮ้ย ทำไมต้องขายของบูด ไม่ดูอาหารตัวเองบ้างอะ อุ๊ย กับข้าวบูดเหรอเนี่ย ฉันไม่รู้เลยว่า เออ ลืมไปว่าหมูบูด ตายแล้ว ต้องขอโทษลูกค้าได้แล้ว ฉันลืมเอาหมูแช่ตู้เย็นไว้ ตอนนี้ฉันขายไม่ดีแล้ว ละครเพียงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาตัวไปก่อน บายบาย จุ๊บจุ๊บ